ลูกกบบระเพสบายใช่ไหมเนาะในบ้านมันมีแบบตั้งไข่ยาขาย,ย,า,ขา,ย,ยาววะบ่มนนี้ชลาบันใหญ่บ้านใหญ่น้อพวกใช่เวลาเตยได้เพื่อออกไปหอดึงกังงนเลยต้องอะไรต้องยาเนาะเป็นเพื่อเป็นเพื่อเป็นได้จากมือเลยนะมือวานนี่อ่าก็เป็นมือวานวานี่ยังไม่มมมทันได้ลงเลยเอ่อมีแต่ลูกมันนั่งเข้ามาเอาอย่างเดียว ต้องต้องมียานไทยเนาอืมเตียงนี่น้องเนาะมาหอดี่ว่าเพื่อนหลังนั่นอบกูฮานอ่ามเป็นเพื่อนองคุมเธอเล็กพี่น้องเนรอเธอเล็กห่าก็มาอ่ายังบ่คคยมาจากเทือกเลยสินเอาเอาเอาในกะมีแต่ว่า ทันไทยก็เลื่อใช่จเดี๋ยวจะหน่อยสีขามาอีกเพื่อนยังไม่ทันเลยเคยมาเกิดเือว่าไกลโอ้คนแรกเดียวว่าไทยเบิ่งก่อนแต่ชีพเองได้ลงพี่ก็คือไปบอเชียนไปทางไหจะขึ้นเทิงขึ้นเทิงไปรถนี่แหละแล้ก็เจาฟาเทิงพี่อยู่นั่นไหมไมเไม่ขู่ไหม ัอโแค่คือซื้อขึ้นอย่างปเท่นี่เนาะ้กวยเนาะจอดเฉยเลยสิใหญ่เนาะตอนนี้กำลังพากันเดินทางไปหาสาวยังจัตเตียบอ่ะเนาะยังบม่เคยมาจักเทือเลยพี่น้องเป็นเทือเล็กเป็นเทือเล็กเทือเดียวพอดีว่าท่าโมเซียนทนอยู่น้ำหนาน้ำหนาตอน ไปบ้าไปบ้านเราเดือนบ้านนักเพกน้อยมั้เพกน้อยป่ะพ UM> ี่ก็มีบ้านคนอีกแล้วงานกันสามคนพี่เราเดื่เนแล้วพี <s s hmm> <s ่น้องเล้ะก็ดึงกันท่าท่าสบายดีทั้งพี่น้องเด้อเนาะสบายดีซีกันเบิร์ตสุขสุขคนพี่น้องเลยทุกพ่อกันคือเก้าเมื่อนี้ไปน้ำกันเบิดมือพี่น้องมือนี้นะพอดีว่าพากันไปหาครอบครัวของสาวเตี้ยเพื่อน ยังไมคยไปยังไม่ค่อยไปเท่าคือเห็นน้ำมันคลิปคงอเตียงคุณบ่ไอเตียงแมไอดีเตียงแม่แล้วก็ทั้งไอดีเพื่นแ่แงประแสนน้ำหนาเนี่แหงสนเพื่อนน้ำาไม่ลยโหทุกคนแพราะว่ามีผู้ใหญ่เนาะ่นน้ำให้ไปปจิตเองเลยบ่ได้ไปพี่งานที่ว่าเคยทำกัเดียวมาอาบีดน้ำกันก่อน มีโอกาสได้มานํากันจ้ะถือว่าตามลันกันไปก่อนเดูดูโดนเทือ่แล้วก็ดีก็ไทยก่อนโดนเทือ่โอ้ทางไหนตรงนั้นเนาะเนาะเบิ่งต UH, oh. ่อเพื่องเน๊าะพี่น้องทุ่งหอดบ้านอยู่บ่เนาะเขาบัวเคยมาทั้งนี้เดแต่บริคิดว่ามีหมู่บ้านตรงนี้เนาะบัวเคยมาก็ันมีเนาะสตี๋นี่เขาพูดไปทางไหนดิน้อพี่น้องเนาะไปอันติดตามฮักชมบึงน้ำกันนะครับ เมียงนะรัฐไทยปะรัฐไทยตะเกียบมันครับต่างคนต่างเนี่ยโมทันหู้ใช่จเจ้าบะเชนกับจีถามคุปนไปทางแล้วเนะ <laughs> าะไปอเมริกาตอนเร่งพี่น้องเลยหีืว่ามาแต่บ้านนอออ้องบุญทวีบุญทวีแล้วพากันวัดกันหน้าก่อนมาเสิร์ฟหลงัลงจากว่ามาทางบ้านน้องบุญทวีเพิ่น ไปได้สิไปหาซอมตี้เนาะเมื่อวันคือว่าเห็นน้ำคลิปบไปก็จะว่าหายกับปุ่นปีกทัไปเตียงไปเตียงบ่เราคือว่าไปเฮ็ดเบียกอยู่เวียงบ่เนาะวานาเนาะเบียกอยู่เวียงไปถามเพื่อนเมื่อนี้แหละจังเดยเขาไปถามเพื่อนมีว่าเป็นยังไงปรีว่ามีบ่ได้กกับเมื่อนี้บ่ได้นัดกันก็บ่รเซ็นอะไรพี่น้อง ังเอิญวะบังเอิญแม่ถนกบะเมนพอดีว่าคือทั้งบมจิตนแบบท้ากันกับพอค้าไปหาน้องบุญเพื่อนไปนี่จันแล้วแล้วพ่อกันดูเพื่อนน่องบุญเวือนเดี๋ยวถามกันว่าสิไปใช้โต้โอเคเราจะลงมาเต็บ้านประตูโจยแล้วไปนอนที่บุญช่องคืนแล้วี่นไครับ ค่ะคับเดวมานไทยทั้งน้องมุทวีเลยพ่อการยุหันบดทีเดยเฮ้ยสวนเดมาเทนีอัปเดตต้อกันนี้แล้วที่ด้องปั๊คือ่น้ำปลาน้ำดอน่อยั่ไน้ำปลาน้ำดอนเนยสปริบทีเดยมนบุ๊บบบเสร็ทางของน้าก็คือทางเงินไปบ้านเลยไปทางคนเดีย นลงลงเช่อปึ๊บั weather, ่นพี hmm. oh, ่น้องลงหวยลงเช่อเพราะว่าแบบเออวันนี้นัวตาบ่ได้ยิน่องอยู่เน่องทางน่องอยู่นี่น่องนว่ามันทางกับไปย่าคือทางไทยนี่มาตาบ่อ๋อจุมือหนาสจีก้ามาอยู่บ่หวเชียงนามาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะโนะอัปเดตทางได้ยังไงอัพเดเส้นทางไปบ้านน้องเตี้ยก่อนพิชิต bạn người nói bạn là nó phải nói à bạn là nó phải nói bừng bưng nhang phun nhìn bố này đó ừ bận này buồn bụi buồn hông bay đó nhang phun nhang phun nhang phun bay vào đây rồi nhang phun nhang phun bận nhang phun bận nhang phun nhang phun bận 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 nhang

ไอ่ยังม่คยเนาะต่างคนต่างยังบ่เคยมาาทางคลักู้ใหญ่ทางไทยแล้วเังไปได้ลุยขนาดนี้กคันนี้ได้ไ้ลุยครั้งแรกรเกิดได้ลุยครั้งแรกคนมีนขึ้นกันีก่ตืเนดิไก่แั้งไทยดิเาะ ก็คากับหมอสีเงาจะกมาบ่เนามึงก่อนมันมันแมนดูเนาะมันมานดต่หอสเาเป็นป่าเป็นดอนนะนี่ดิมก้อนเดกพี่ราเด้อโหดมากเลยมาคเด้ออยน่มาครนะนี่โหดนะจะเป็นเจ้าคกลุมนะว่าเนาะโอ้ดีเนาะ่ฮือนชาวบ้านเพิ่นเนาะพืนเกา เื่อนเก่าหรือเพื่อใหม่เพือนเพือนเก่าเออโอ้โอ้ยเอะบไมเป็นย่งว่าพอเชียงนามาาซาพี่น้องเ้ยมีาซาร่าเอ้มีาซ่าใช่ป่ะ้างหน้ามีหมูบานจัก่าหอเเนาะมันก็บ่มากคับบอไหมก็เริ่มลุ่นลุมเบิดเลยพี่น้องเห็นปะ่วงแล้ว

หายักไฟฟ้าลบอหินว่ามีหลักไปฟ้า่าี่ไปงหวังเลยเนาะวังได้บอเซนได้เลยบอเซน้ยสนพี่น้องเลยทากางทางเือ่าเปเนี่เ่เียิดิพุ่นอ๋อเซนฝนพี่น้องตุ้มไปเนาะอตวัดตดูัเน่ส่วน นี่นี่นี่แม่เราเพ่งก่อบนะ่แม่เนาะเสียงนาพ่อเขาบกครูบอกห้ทำเงินฮักเมื่อกินกับเมียงไปเนาแม่นี่บ่นอะไพี่ตองเลยคือไก่พิ่ปุกตีแท้นมาถดีดีไปเนาะอยู่ดีเาเสี เมส่รถจักเข้าไปเอ้นาเนี่ยอันนี้มันมันถือเลขเนาะฮายังบุษไดเคยมาเกิดขึ้นาไก่โอ้คนแรกเดียวมาทายบงกอนแต่ชีพเองได้ลงพี่วคือไปบอเชียนไปทางไหน๊ะคือเทิงคือเทิงไห้อยรถนี่ยนะวก็เจาฟ้าเทิงพี่ไปอยู่นั่งอาบกม่อยู่ลมอยู่วะ หลุมอยู่เนาะของใหม่เนี่ยนี่วานะได้บ่ได้บ่ได้อยู่ได้อยู่ได้เนาะอ่าว้าวจริงได้จริงเนาะนี่คือการเดินทางพี่น้องเนาะมีหมู่บ้านอยู่เนาะพี่น้องเนาะช่วงยู่บ่ช่วงยู่มีผมเนี่ยสดไปจอดพุ่นเลยโอ๊ยจริงๆเมียนโมโมเสดเชงไปหน้าคนนี้นี่ไปไปไปฟ่าไปตรงไหนตี ไปตรงนีเหอยนะนะไรีบๆไปเลยใ่าคมีเนาะเนาะนกหน่อยไม่ใช่มันเกิดคือห่างกันพูดเนาะให้เขาเห็นดิอืมนี่แล้วบ่าเยอะว่ามันไกลเนาะบ่าไงไก่ละกันอ่าชาไทย ทาก็ทโอ้ว่ากกลบมามีเครเทือนนี่เป็นต้องได้เป็นเพื่อนใหม่นี่ลลำบากเลยเนาะการเก็บไปเกี่มาใช่ไหมได้รถรถใหญ่่ได้ว่ได้รถดินเ่นไหมวะได้ปะของของม่เาของมาเป็นเห็ดเพือนใหม่ธรรมดาเลยเนาะนายุไปเห็หม่ด้ ก็พออไรกันมันต้องเป็นบ้านาเนี้ยสมนไ่ดชื่อนอครับขาดีเนาะไหนวเขาดีับาจันมาจับ่ถ้ามาจันท์เป็นรถพักนาดินบ่พักนาดินนี่ช่อ่บมีงบมีงบต่อได้ กัน้วก็อาอยู่บริสิบบริบัติเราเห็นฉันนั่นแล้วเห็นฉันมีเงินเลยพี่น้องเนอตามุงาประมาณทั้งร้อเพันหกสิบห้เนาะอทยัมาฮอตอยติดชิดหนาที่เลยพี่น้องยังมาทานฮอดเป้าหมายคนก้อนเนาะมาแต่ฮอดเนี่นี่นี่ไ่ชิเม่นนี่นะเถึงนามลและเมนแล้วเป็นหมู่บ้านนะคุณนาคนบ่าครับเลยเห็นปะมีส่วนยามนี่วัจิต

tiếng các bác này tiếng na nó na luôn chip nó thi mà thân thì đi chuẩn này cả này đây phải không, không? À, có này này à. Ừ, mãi à. <laughs> sẽ ừ? để tôi đi tìm xuống đời đây không có chăng tắm bay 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 เด้ยวเงินก่อดิมันมีทางเดียวเนี่ยเาะเนาะมมีเส็นอะไรฮะมัน่ห้านาทีเองไ้ใส่ไพ่นะไอ้ใส่ไพนะจงให้ห้ร้อยเปอร์เซ็นเไครณ rất xuân bạn nó chỉ cắt vào trong cắt cái đấy nè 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 Ừ, đi xong thang của nó Thì đấy này, đâu có chạy chạy. Thang này nè Thang này nè, phải hút chắc tí Ừ Ui, làng nhà nhiều ná à thang phải thang này nặng nó Sẵn sàng nhìm Nhìm thang này rồi chứ Ở phía thang này thang thế tháng gì ủa hai mươi nhìn này ủa hai mươi tháng này ủa hai tháng này ủa hai mươi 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 tháng này ủa hai này ủa hai mươi tháng này ủa hai mươi tháng này tháng này ủa hai mươi tháng này ủa này ủa hai mươi tháng này này ชาวบนหน้ากันังเปเนอเปิ่เคยเห็นเนาะมาผากันมามตุหนามีเลาต่นาโอ้ยเนาะเป็นนักไซเวตตาเจ้มันมืดนไซตาแล้วมือไปบนพี่น้องสิบหัเด้มพี่น้องเนี่ยหวไหลกวาปีนเขาอยู่เสแนพาพีิทาง เดินทางตัว <c> ม <oughs> uh ัน huh. ล no. anyway. <eurs> ั่เชื่อนี่แกมีเนาะหัรอยู่ที่นีเนาะโอ้ยู้ทานเลยป้าก็บอกเชียงนาเพื่องนี่ได้บมดเออจบ่เชรเป็นแต่่าเนาะเป็นป้าอะไรกัป้าชาป้าตลอดแนวใบเนาะป้าเชยนี่รถใหญ่ครับมอ่เนาะป่วเนาะทางมันมันเห็น่เนาะมือนหวยเปมนยังเนาะเสียงเดอดหนังนั่นหลังนั้นจันั่นเป็นหนังนั่นหลังยังนะบ่หนังอันนี้บ่

Những sợi cảm, đi học. So đem vào. Bright làm việc của bài bộ, cái này dùng mà về, bài học về. Bài học về. Bài học về. đây học về. đây học về. Bài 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 học

ไปเพี่อนคนนึงเนาะพอดเลยบ่พอดเลยพอหลังนั้นพี่น้องเพื่อนเพื่อนหลังนั้นไปติดตามเบิรงน้ำกันเลยพี่น้องเด้อเนาะเฮ้ยน่ะสะบานเพื่นว่าเพื่อนเพื่นบ่เพื่นว่าหลังนั้นบ่เพื่นอยู่เพื่อนอยู่บ่เลยไม่ว่าตรงอันนี้บ่ที้ไหนออ Hoa, bây giờ, với bước đi Tí bên cạnh, nó cắn bên cạnh, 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 พี่อยู่เจ๊กใช่นนี้วะนี่พี่ฮะโอ้ยเนาะฮะเฮือนองกกมผูนันมีนงเตี้ยอ๋อนี่วะเฮือนเจ้านะ นอ้นองเตี้ยเห่อบออ๋อสบายดีนั่งบาสบายบ่น่ะเป็นที่ไหนบ่สบายอืมเสร็จาลาาูกนั่งเขามาอยู่เนาะยาไม่หยดไม่ยาจริงวะ<ม>ลูกเจ้าบอสอ่ะเห็นเดีในคลิปใช่ห้อน,นะพากันหมุนมาทั้งพุดคิดวา่ามวยทางมาบ้านใช่หรอเททางจจกับเจ้าลัดแบบนี้เนาะ เฮ้ยูก่ยูไป่ับไอ้คนไ้ปะกนมันอ้ยไปกุมันอืมลูกกรบบสบายใช่ไหเนาะในบ้านมันมีแบบเป็นขายยาวา่ยาว่ะมันมีแต่ชลาบันใหญ่บันใหญนอกพวกเสเวลาเติมได้เพื่อออกไปหอดมันก็ได้ต้องอะต้องยเป็นเพื่อเป็นเพืเป็นได้จากมือเลย มื่อวานก็เป็นมื่อวานนี้ยังบ่ทันได้ลงเลยเมีตลูกมันนั่งเข้ามาเอาอย่างเดียวต้องม้าที่มีัอืมเเ็พี่นอามาฮอดที่ว่าเลนั้นเนันมันเนเพื่อนกุมอืมเธอเพี่น้องเยเนาะเธอเลขากมาอ่า ยังไม่เคยมาจากเทื่อไปใช่เอาเอาเอาในกะมีแต่ว่าทานไทยก็เลยใช่จะจะเดี๋ยวจะหน่อยสีขาวมาอีกให้เพึ่งน่าลูกส่งก่อนก็ได้ลูกส่งให้ลูกเจ้าก่อนก็ได้ให้ลูกส่งให้โอเคพี่น้องน่าจะไหนกะติดตามเบิกน้ำกันเด้๋พี่น้องเด้อเนาะโอเคพี่น้องเงยสายดี